สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุของการลงปลาแล้วปลาติดน้อยนะครับ ก็มีอยู่หลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นข้อๆที่ผมนึกออกก็แล้วกันนะครับ นี่ครับคือบ่อนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลงปลาแล้วปลาติดน้อยครับ ดูทุกท่านดูครับ ปลาน้อยมากนะครับ ขึ้นกินอาหาร คือสาเหตุของบ่อ บ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็คือ มีปลาใหญ่อยู่ในบ่อนะครับ คือล้างบ่อไม่เกลี้ยงนั่นเองครับ ผมจับปลาใหญ่ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวโลได้ครับ โอ้ใหญ่มากครับ จับได้วันนั้น ผมตั้งไซนะครับ ดัก นี่เป็นสาเหตุใหญ่เลยนะครับ ถ้ามีปลาค้างอยู่ในบ่อนี่ มันจะกินลูกปลาที่เราลงครับ เป็นสาเหตุของทำให้ปลาติดน้อย ก็สาเหตุอื่นก็ยังมีนะครับ นกครับ นกก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ นก นกกระยางเนี่ยครับ จะมานั่งกินลูกปลาเวลาลูกปลาโดนพึ่งลงครับ วิธีป้องกันก็ของผมจะใช้เป็นอวน อวนดำดักดักนะครับ พอมันติดอวนดำตัวอื่นก็ไม่ค่อยกล้ามากิน และก็ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ งูน้ำนะครับ งูน้ำนี่ร้ายเหมือนกันนะครับ ไอตอนกลางวันนี่เราไม่ค่อยเห็นหรอกครับ งูน้ำ แต่ว่าพี่น้องลองเอาไฟฉายมา มาส่องดูตอนกลางคืนครับ หรือว่าตอนหัวรุ่งก็ได้ครับ ถ้าบริเวณนั้นมีงูน้ำมันจะมา มันมากินลูกปลาแน่ครับ ก็วิธีการป้องกันก็ขอบบ่อต้อง ต้องไม่รกครับ ขอบบ่อต้องไม่รก หว่านปูนขาวขอบบ่อด้วยก็ยิ่งดีครับ ป้องกันงูน้ำ ไอ ไอ ไอตัว ตัวตะกรวดก็ ก็เหมือนกันนะครับ แต่อนุ แต่ตัวตะกรวด มันจะกินปลาตัวใหญ่ ไอตัวเล็กๆนี่มัน มันกินไม่ค่อยได้ แถวนี้ก็มีเหมือนกัน แต่มันกินไม่ค่อยเยอะ ไม่เหมือนงูน้ำกินตอน ตอนตัวเล็กกิน กินเยอะ นี่ครับบ่อนี้ ทุกท่านดูครับบ่อนี้ผมลงไปหมื่นหนึ่งครับ นั่นครับขึ้นกินอาหาร สองสามพันตัวไม่รู้จะได้ไหม มันติดน้อยมากครับ มีปลาใหญ่อยู่ในบ่อเนี่ย อันตรายสุดๆเลยครับปลาใหญ่นะ อีกอย่างอีกชนิดหนึ่งก็คือนกกาน้ำครับ ไอตัวนี้ร้ายเหมือนกันครับนกกาน้ำ มันไม่ได้นั่งข้างบ่อเหมือนนกกระยางครับ มันลงมาดำ ดำน้ำหาปลากินเลยครับ ไอไอนกกาน้ำร้ายเหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้จะ ไม่ค่อยติดอวนด้วย มันฉลาด แต่ ดีครับ มันไม่ค่อยอยู่เป็นฝูง มันมาแค่ตัวเดียว สองตัว ไม่เกิน นี่ครับ พอปลาติดน้อยมันก็มีข้อเสียมากมายนะครับ เสียเวลาบ่อด้วย เสียขาดทุนด้วย ขาดทุนลูกปลา เสียหายหลายๆอย่าง นี่ครับ โอ้ บ่อนี้ผม ผิดหวังมากครับ ลงหมื่น หมื่นตัว เหลือสามพันไม่น่าจะถึงครับ ประสบการณ์เป็นครูครับ จะเก็บ วิชานี้เป็น ไว้สอนเรา ต่อๆไปนะครับ พยายามอย่าให้มี ปลาค้างในบ่อเด็ดขาด เรื่องนี้ลำดับหนึ่งเลยครับ เรื่องใหญ่เลย ก็ที่นึกออกก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ก็แล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ